สวัสดีครับแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมขอแนะนำตัวก่อนตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับก็วันนี้จะกลับมาทำคลิปพูดถึงเรื่องของสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับตอนนี้เนี่ยผมคิดกับน้องว่าผมจะขายไม่ได้แค่จะขายตอนนี้ขายแล้วนะครับสติกเกอร์ไลน์นะครับทีนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงสติกเกอร์ไลน์เนี่ยคนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าเอ้ยผมออกแบบลายของตัวเองสติกเกอร์ของตัวเองเพื่อที่จะมาขายนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับคืออันนั้นเป็นแผนในอนาคตปัจจุบันเนี่ยคือผมขายสติกเกอร์ ที่อยู่ในแอปพลิเคชัน Line นะครับโดยราคาเนี่ยผมขายได้ถูกกว่าการที่คุณไปซื้อโดยตรงจากแอปพลิเคชันเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องของผมอยู่แล้วนะครับก็สามารถมาซื้อสติกเกอร์ไลน์กับผมได้คือคุณก็จะได้สติกเกอร์ในราคาที่ถูกกว่าด้วยนะครับแล้วก็ถือเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวด้วยนะครับ ทีนี้ มาพูดถึงเรื่องของวิธีการดีกว่านะครับว่าแล้วคุณถ้าคุณอยากจะซื้อกับผมคุณต้องทำยังไงติดต่อผมยังไงแล้วก็จ่ายเงินกันยังไงนะครับเรื่องแรกช่องทางในการติดต่อนะครับแน่นอนว่าคุณจะซื้อสติกเกอร์ไลน์กับผมเวลาผมจะส่งสติกเกอร์ผมก็ต้องส่งผ่านไลน์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าช่องทางในการติดต่อที่ง่ายที่สุดแล้วผมก็จะสามารถตอบคุณได้เร็วที่สุดด้วยก็คือ Line นั่นเองนะครับ ทีนี้คุณสงสัยว่า แล้ว ID Line ID อะไรนะครับก็ ID bigboungservice นะครับตอนนี้ก็จะมีตัวหนังสือขึ้นอยู่ที่หน้าผมแล้วนะครับ และเช่นเดียวกันก็จะมี Instagram ด้วย Instagram นี่ก็จะเป็นเหมือนการอัปเดตว่า มีสติกเกอร์ลายนั้นลายนี้นะแล้วก็อาจจะมีการ โพสต์เครดิตว่า เฮ้ยคนนี้มาซื้อกับเราเขาได้ของจริงนะครับเขาจ่ายเงินแล้วเขาได้ของจริงหรือว่าเราตอบรับเขาเร็วแค่ไหนอะไรประมาณนั้นนะครับคุณก็สามารถติดตามได้นะครับ ID เดียวกันเลย bigboungservice ทั้ง Line แล้วก็ Instagram นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งอาจจะเป็นช่องทางที่ถ้าคุณไม่สะดวกนะครับจะติดต่อทาง Line นะครับก็คือ Message เข้ามาทางเพจ Facebook ซึ่งเพจ Facebook เนี่ยผมก็จะเปิดใหม่อีกเพจหนึ่งนะครับสำหรับการซื้อขายสติกเกอร์โดยเฉพาะนะครับแต่ว่าช่องทางนี้อาจจะตอบช้ากว่า Line หน่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าสะดวกจริงๆนะครับแนะนำให้ติดต่อมาทาง Line นะครับส่วน ชื่อของเพจ Facebook ที่ผมเปิดใหม่ก็คือ Big บ่วง Sticker นะครับมี ตัวอักษรอยู่ในคลิปอยู่แล้วนะครับสามารถพิมพ์เข้าไป search เข้าไปได้เลยนะครับอันนั้นคือช่องทางการติดต่อนะครับต่อมา ช่องทางในการจ่ายเงินนะครับ คือหลักๆเนี่ยคุณติดต่อเข้ามาว่าเอ้ยคุณบ่วงครับผมต้องการจะซื้อสติกเกอร์ลายนี้ คุณบอกผมใช่ไหมผมก็ไปเช็คดูลายนี้ราคาเท่าไหร่นะครับตกลงราคากันแล้วนะครับซึ่งราคาเนี่ยก็ในเพจก็จะมีบอกไว้ว่าสติกเกอร์ เหรียญกี่เหรียญราคาเท่าไหร่นะครับผมคุณสามารถเข้าไปเช็คได้ตกลงกันแล้วเนี่ยก็จะมีช่องทางในการจ่ายเงินก็คือเป็นบัญชีธนาคารนะครับ6ธนาคารด้วยกันนะครับผมซึ่งรายละเอียดก็จะอยู่ที่ด้านล่างคลิปนะครับแล้วก็ในเพจก็จะมีรายละเอียดนะครับ คุณก็จะสามารถเลือกธนาคารได้นะครับตอนนี้ผมมีบัญชีทั้งหมด6ธนาคารในอนาคตก็อาจจะเปิดบัญชีขึ้นมาอีกนะครับก็เอาตามความสะดวกของลูกค้าแหละนะฮะ คุณโอนเงินเข้ามาแล้วคุณก็ถ่ายรูปสลิปหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นหลักฐานว่าคุณโอนเงินแล้วแล้วผมเช็คถ้าคุณโอนเงินเสร็จ ผมเช็คเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยผมก็จะส่งสติ๊กเกอร์ไลน์ที่คุณต้องการไปให้คุณ จบอันนั้นก็คือวิธีการการซื้อขายนะครับวิธีการการติดต่อแล้วก็ช่องทางนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับพูดถึงเรื่องของ ความน่าเชื่อถือแล้วกันเพราะว่านี่คือผมเพิ่งเริ่มทำนะครับ ผมอยากจะบอกว่า ผมจะเป็นคนจัดการทุกอย่างเลยก็คือตั้งแต่คุณติดต่อผมเข้ามาผมก็จะเป็นคนนั่งกด มือถือตอบคุณนั่นแหละนะฮะ นี่ อันนี้คือเป็นมือถือที่ผม ไม่ใช่ผมหรอกน้องผมเนี่ยลงทุนซื้อมาใหม่เลยนะครับก็คืออันนี้จะเอาไว้ ตอบ ทางด้านนี้โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยืนยันว่าเอ้ยผมอยู่หน้าจอนะหรือว่าถ้าผมไม่ว่างจริงๆก็จะเป็นน้องชายผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความไว้ใจนี่คือไว้ใจกันได้อยู่แล้วนะฮะ อันนั้นคือเรื่องหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับมีเรื่องของช่องทางในการติดต่อแล้วช่องทางในการจ่ายตังค์แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเวลานะครับในการที่จะติดต่อเข้ามานะครับแน่นอนว่าผมจัดการอยู่คนเดียวไม่ได้มีทีมงานเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยคือผมก็มีเวลานอนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณติดต่อเข้ามาในช่วงที่ผมนอนอยู่อาจจะไม่ได้ตอบนะครับอันนั้นก็ผมไม่สามารถแก้ไขอะไรได้จริงๆนะครับเรื่องที่2เลยนะครับคุณติดตาม channel YouTube ผมมาเนี่ยคุณก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าวันๆผมไม่ได้เล่นอะไรหรอกฮะนะครับนั่งเล่นแต่เกมไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งอยู่หน้าคอมนะครับแล้วก็มือถือเครื่องนี้เนี่ยก็จะวางอยู่ตรงหน้าคอมเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณติดต่อเข้ามาในช่วงที่ผมไม่ได้นอนนะผมก็จะมาอยู่หน้าคอมแล้วผมก็จะพร้อมที่จะตอบเสมอนะครับแต่ว่าถ้าผมเล่น .A อยู่แล้วแบบมันติดพันจริงๆนะแบบว่าแบบเอ้ยจะชนะจะแพ้โดนตีโทนโดนตีบาแลกอยู่เงี้ยเราต้อง team fight นะครับก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับผม แล้วก็ สุดท้ายนะครับเรื่องสุดท้ายที่ ผมว่าก็ค่อนข้างสำคัญก็คือเรื่องของโปรโมชั่นนั่นเองนะครับ คุณสามารถเข้าไปดูราคาได้ในเพจ Facebook นะครับรายละเอียดของเรื่องของราคาว่าสติกเกอร์ไหนราคาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่คุณจะเห็นก็คือถ้าคุณซื้อสติกเกอร์จำนวนมากนะครับราคาต่อชิ้นมันก็จะถูกลง นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่คอยติดตามกันมาโดยตลอด แล้วก็คอยสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ย้ำอีกครั้ง ใครที่ต้องการจะสนับสนุนผมด้วย แล้วก็เล่นไลน์อยู่แล้วนะครับ อยากจะซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์ถูกกว่านะครับ จากที่ในไลน์ขายก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้ ครับสำหรับวันนี้ก็คง เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ